โปรแกรมจิต เชื่อมสู่จิตเดิมแท้ ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันขอโทษตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง และไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันขอโทษในตัวเอง ที่เคยไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันขอโทษตัวเอง ที่ละเลยสุขภาพ จิตใจและอารมณ์ ขณะนี้ ฉันมีความสุข ความสงบในจิตใจ ขณะนี้ ฉันได้กลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง จิตใต้สำนึก ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ต่อไปนี้ ฉันจะรักและให้เกียรติตัวเองอย่างดีที่สุด ต่อไปนี้ ฉันจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ฉันจะเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ฉันจะเลือกการนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ ฉันจะคิดถึงแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะพูดถึงแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะใส่ใจตัวเองให้มากที่สุด ไม่ว่าเมื่อก่อน ฉันอาจจะเคยกังวล คิดมาก หรือเครียดอะไรมาก็ตาม ไม่ว่าฉันจะผ่านอะไรมามากมายก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้ ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณตัวเอง ที่กอดฉันเสมอในวันที่ฉันมีความสุข ตื่นเต้นในวันที่ฉันเศร้าและอ่อนล้าที่สุด มีเพียงตัวฉันเองเท่านั้น ที่อยู่เคียงข้างตัวฉันเอง อย่างจริงใจที่สุด ขอบคุณทุกการยืนหยัดและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉันเอง ฉันรู้ว่าฉันสงบและปล่อยวางได้มากขึ้น ฉันรู้ว่าทุกอย่างมันราบรื่น ฉันรู้ว่าทุกอย่างจะถูกจัดสรรอย่างลงตัวที่สุด จักรวาลคอยช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ดีว่าฉันยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันคิด ฉันรู้ดีว่าฉันดีพอ และคู่ควรสำหรับทุกสิ่ง ฉันดีพอและคู่ควรสำหรับทุกสิ่ง บัดนี้ สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสความก้าวหน้าเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นแล้ว ขณะนี้ ทุกความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ฉันได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ง่ายๆ และสบายๆที่สุด ฉันมีทุกอย่างที่ฉันอยากมี ฉันเป็นทุกอย่างที่ฉันอยากเป็น ฉันสมปรารถนา ง่ายๆ สบายๆ ฉันปล่อยวางและสงบสุข ฉันปล่อยวางอารมณ์ ผู้คน เหตุการณ์ และความคิดที่ไม่สนับสนุน ฉันโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่ฉันต้องการให้เกิดเท่านั้น ฉันรู้ ฉันวางใจได้สำหรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันไว้ใจตัวฉันเอง ฉันไว้ใจสิ่งดีๆและจักรวาล ทุกอย่างลงตัวและราบรื่นเสมอ ฉันขอโทษตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง และไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันขอโทษในตัวเอง ที่เคยไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันขอโทษตัวเอง ที่ละเลยสุขภาพ จิตใจ และอารมณ์ ขณะนี้ ฉันมีความสุข ความสงบในจิตใจ ขณะนี้ ฉันได้กลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง จิตใต้สำนึก ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ต่อไปนี้ ฉันจะรักและให้เกียรติตัวเองอย่างดีที่สุด ต่อไปนี้ ฉันจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ฉันจะเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ฉันจะเลือกการนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ ฉันจะคิดถึงแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะพูดถึงแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะใส่ใจตัวเองให้มากที่สุด ไม่ว่าเมื่อก่อนฉันอาจจะเคยกังวล คิดมาก หรือเครียดอะไรมาก็ตาม ไม่ว่าฉันจะผ่านอะไรมามากมายก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้ ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณตัวเองที่กอดฉันเสมอในวันที่ฉันมีความสุข ตื่นเต้นในวันที่ฉันเศร้าและอ่อนล้าที่สุด มีเพียงตัวฉันเองเท่านั้น ที่อยู่เคียงข้างตัวฉันเองอย่างจริงใจที่สุด ขอบคุณทุกการยืนหยัดและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉันเอง ฉันรู้ว่าฉันสงบและปล่อยวางได้มากขึ้น ฉันรู้ว่าทุกอย่างมันราบรื่น ฉันรู้ว่าทุกอย่างจะถูกจัดสรรอย่างลงตัวที่สุด จักรวาลคอยช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ดีว่าฉันยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันคิด ฉันรู้ดีว่าฉันดีพอและคู่ควรสำหรับทุกสิ่ง ฉันดีพอและคู่ควรสำหรับทุกสิ่ง บัดนี้ สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสความก้าวหน้าเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นแล้ว ขณะนี้ ทุกความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ฉันได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ง่ายๆ และสบายๆที่สุด ฉันมีทุกอย่างที่ฉันอยากมี ฉันเป็นทุกอย่างที่ฉันอยากเป็น ฉันสมปรารถนา ง่ายๆ สบายๆ ฉันปล่อยวางและสงบสุข ฉันปล่อยวางอารมณ์ ผู้คน เหตุการณ์ และความคิดที่ไม่สนับสนุน ฉันโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่ฉันต้องการให้เกิดเท่านั้น ฉันรู้ ฉันวางใจได้สำหรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันไว้ใจตัวฉันเอง ฉันไว้ใจสิ่งดีๆและจักรวาล ทุกอย่างลงตัวและราบรื่นเสมอ ฉันขอโทษตัวเอง ที่เคยโทษตัวเอง และไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันขอโทษในตัวเอง ที่เคยไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันขอโทษตัวเอง ที่ละเลยสุขภาพ จิตใจ และอารมณ์ ขณะนี้ ฉันมีความสุข ความสงบในจิตใจ ขณะนี้ ฉันได้กลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง จิตใต้สำนึก ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ต่อไปนี้ ฉันจะรักและให้เกียรติตัวเองอย่างดีที่สุด ต่อไปนี้ ฉันจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ฉันจะเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ฉันจะเลือกการนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ ฉันจะคิดถึงแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะพูดถึงแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจะใส่ใจตัวเองให้มากที่สุด ไม่ว่าเมื่อก่อนฉันอาจจะเคยกังวล คิดมาก หรือเครียดอะไรมาก็ตาม ไม่ว่าฉันจะผ่านอะไรมามากมายก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้ ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณตัวเองที่กอดฉันเสมอในวันที่ฉันมีความสุข ตื่นเต้นในวันที่ฉันเศร้าและอ่อนล้าที่สุด มีเพียงตัวฉันเองเท่านั้น ที่อยู่เคียงข้างตัวฉันเองอย่างจริงใจที่สุด ขอบคุณทุกการยืนหยัดและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉันเอง ฉันรู้ว่าฉันสงบและปล่อยวางได้มากขึ้น ฉันรู้ว่าทุกอย่างมันราบรื่น ฉันรู้ว่าทุกอย่างจะถูกจัดสรรอย่างลงตัวที่สุด จักรวาลคอยช่วยเหลือฉัน ทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายที่สุด ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ดีว่าฉันยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันคิด ฉันรู้ดีว่าฉันดีพอและคู่ควรสำหรับทุกสิ่ง ฉันดีพอและคู่ควรสำหรับทุกสิ่ง บัดนี้ สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสความก้าวหน้าเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นแล้ว ขณะนี้ ทุกความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ฉันได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ง่ายๆ และสบายๆที่สุด ฉันมีทุกอย่างที่ฉันอยากมี ฉันเป็นทุกอย่างที่ฉันอยากเป็น ฉันสมปรารถนา ง่ายๆ สบายๆ ฉันปล่อยวางและสงบสุข ฉันปล่อยวางอารมณ์ ผู้คน เหตุการณ์ และความคิดที่ไม่สนับสนุน ฉันโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่ฉันต้องการให้เกิดเท่านั้น ฉันรู้ ฉันวางใจได้สำหรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันไว้ใจตัวฉันเอง ฉันไว้ใจสิ่งดีๆและจักรวาล ทุกอย่างลงตัวและราบรื่นเสมอ